สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูดวงพรรคการเมืองกัน โดยอาจารย์พรหมพรพยากรณ์ว่าหมายเลขพรรคการเมืองไหนจะปังหรือจะพังไม่เป็นท่า พรรคการเมืองไหน จะถูกโฉลกกับดวงประเทศไทยไปชมกันเลยครับ นี่คือดวงประเทศไทยมีพระอาทิตย์กุมลัคนาอยู่ราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุด ใหญ่บรม กันเลยทีเดียว ดังนั้นพรรคการเมืองที่จะได้คะแนนท่วมท้นต้องถูกโฉลกกับดวงชะตาบ้านเมือง มาเริ่มกันเลยนะครับ จากพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่พรรครทสท รทสชนะครับจับติ้วได้หมายเลข 22 หรือเลข 2 นั่นเองนะครับ ทางโหราศาสตร์คือพระจันทร์ส่องแสงกระจ่าง แสงนวลนวลซึ่งพระจันทร์ดวงนี้ดวงเมืองประเทศไทยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคงเหนียวแน่น ไม่อยากจะจาก บ้านเมืองไปไหนนะครับ เป็นแม่สีเรือน ดังนั้น ไม่แปลกที่สโลแกนของพรรคลุงตู่บอกว่าเลือกลุงตู่อยู่ต่ออยู่กันไปยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันที่ 14 พฤษภาคม 2566 พระจันทร์จร ไปลอยอยู่ที่ไหน โน่นครับผมในวันเลือกตั้งนั้นลอยเด่นอยู่ที่ราศีกุม และ กุม อยู่กับพระเสาร์นะครับ ก็คือหมายเลข 7 นะครับผม พระเสาร์นั้นคือจอมโทษทุกข์ ซึ่งเสาร์นั้นเป็นดาวประจำตัวของว่าที่แคนดิเดตนายกลุงตู่ด้วยนะครับ เมื่อเสาร์กุมกอดกันอยู่กับพระจันทร์ดังนี้แล้ว จันทร์แทนที่จะเป็นจันทร์โอชาส่องแสงนวลใหญ่ กลายเป็นจันทร์ที่เก็บกด หวานอมขมกลืน กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหมือนหญิงสาวที่ถูกสามีหรือแฟนนะครับด่าทอเป็นประจำทำร้ายจิตใจต่างๆนานา แต่สีทนได้ เพราะฉันรักเธอประเทศไทย แล้วเป็นแบบนี้ จะได้ รับเลือกตั้งไหมล่ะ พรรคนี้หากจะได้อาจจะต้องมีตัวช่วยนะครับ มีปาฏิหาริย์จึงจะมีโอกาส เหมือนละครน้ำเน่าที่ต้องมีเทวดามาอุ้มสมให้พ้นภัย แต่เมื่อดวงพรรคการเมืองอ่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้ยาก ตอบเลยมีโอกาส เป็นรัฐบาลนะครับ หรือจัดตั้งรัฐบาล 20% ชัวร์ป๊าด
บัตรประชารัฐเพิ่มเป็น700 บาทต่อเดือนลดราคาเบนซินลง ลิตรละ18 บาท
พรรคพลังประชารัฐพปชร.หมายเลข 37 พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตร สุวรรณหัวหน้าพรรคจับฉลากได้หมายเลข 37 อันหมายเลข 3 นั้นคือพระอังคาร กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้นะครับ จับคู่กับพระเสาร์หมายเลข 7ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าโทษทุกทายเสา ครั้นเมื่อดาวสองดวงนี้มาบรรจบ อยู่ด้วยกันนะครับมากอดกันเช่นนี้พระอังคารจับคู่กับพระเสาร์37 ซึ่งเป็นดาวบัพพระเคราะห์ทั้งคู่ ต่างคนต่างอยากเบ่งอยากใหญ่ดังนั้น ก็จะมีโอกาสตีกันชงเชงหัวร้างข้างแตกเหมือนนักเลง สองคนมาเจอกันประมาณนั้นนะครับ ดังนั้น พรรคพปชร.พลังประชารัฐมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทะเลาะกันวงแตกหรือพรรคแตกสลายในไม่ช้าเดินทางไปไหนลุงป้อมขอให้ ระมัดระวังอย่างที่สุดเลยนะครับ โอกาสเป็นรัฐบาลนั้น 30% ชัวร์ป๊าบ
รับเงินมา กาเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย โดยมีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เป็นกับคุณเศรษฐาทวีสินเป็นผู้นำทัพนะครับสู้ศึก ในครั้งนี้คุณแพทองธารนั้นจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์สิงห์ดำนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญา จากประเทศอังกฤษอีกหนึ่งใบนะครับ และจับติ้วได้เบอร์ 29 ซึ่งถูกโฉลกเป็นอย่างยิ่งหมายเลข 2 ทางโหราศาสตร์หมายถึงดวงจันทร์ นะครับตัวแทนของหญิงสาวชะแล่มแช่มช้อยส่องกระจ่างแสงนวลใหญ่ เปรียบเสมือนคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละครับหากเป็นละครก็เปรียบเสมือนนางเอกนะครับแต่กำลังของดาวจันทร์นั้นยังอ่อนไม่เข้มแข็งอย่างชายชาตรีทั้งหลายบังเอิญจับคู่กับเลข 9 นะครับพระเกศนะครับผม เลข 9 นั้นคือพระเกศพระเกศนั้นเป็นดาวผู้ช่วยเป็นดาวคัตไลท์นะครับเป็นตัวคัตไลท์ เป็นตัวเสริมกำลังเหมือนเครื่องดื่มให้กำลังวังชาในบัดดล ในที่นี้เป็นคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งทำให้หมายเลข 29 พรรคเพื่อไทยเข้มแข็งขึ้นมาในบัดดลนะครับนโยบายที่เข้า ที่เข็นออกมาประกาศก็เตะตาต้องใจชาวประชาขานรับกันท่วมท้นเพราะเป็นนโยบายที่จับต้องได้เคยทำสำเร็จมาแล้ว ตามสโลแกนคิดใหญ่ทำเป็นทำได้ กาเพื่อไทย และดวงชะตาของคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเป็นชาวราศีสิงห์ซึ่งเข้มแข็ง มากๆซึ่งถูกโฉลกกับดวงเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 พระจันทร์ ลอยเด่นนะครับอยู่ภพลาภะ ของดวงเมือง หากได้จัดตั้งรัฐบาล ก็หมายความว่า พรรคนี้นะครับจะนำลาภผลนำความสุขความเจริญให้กับประเทศไทยให้กับประชาชน อย่างแน่นอน
การดิฉันหมายถึง
สรุปแล้ว
ผู้ที่ฝักใฝ่
มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล
ในระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
70% ชัวร์ป้า
และเข้ามาทำการเมืองด้วยความรัก ความใส่ใจ ที่ทุ่มเทที่พร้อมจะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
พรรคก้าวไกลของคุณรุ่นใหม่ไฟแรงสัญลักษณ์สีส้มนะครับ หัวลูกศร คว่ำลงนะครับ จับติ้วได้หมายเลข 31 หมายเลข 3 นั้นคือพระอังคารนะครับส่วน เลข 1 นั้นก็คือพระอาทิตย์ซึ่งดาวสวงดวงนี้ในดวงเมืองหรือดวงประเทศไทย 3 หรือว่าอังคารนั้นเป็นตนุรักษ์หรือเป็นตัวตนของดวงเมือง กันเลยทีเดียวรวมกับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นจิตใจของชาติเปรียบเสมือนทหารกับพระราชาช่วยกัน ประคับประคองกอบกู้ให้ประเทศไทยยังคงอยู่นะครับผม เมื่อก้าวไกลจับได้หมายเลข 31 ดังนี้แล้วจึงเท่ากับว่าชะตาฟ้ากำหนดชาติต้องการคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีความคิดสร้างสรรค์ต้องการนำพาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หนุ่มนักธุรกิจเมืองนอกนะครับ คุณพิธานั้นจบปริญญาตรีทางด้านบัญชีจาก อันดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจบปริญญาโทจากมหาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยอันดับหนึ่งของโลกนะครับจากสหรัฐอเมริกาซึ่งหัวกะทิของโลกทั้งหลาย เรียนที่มหาลัยนี้นะครับ ซึ่งคุณ พิธานั้นเคยสร้างผลงานให้กับธุรกิจครอบครัวมาแล้ว จาก ธุรกิจที่บ้านคุณพ่อสร้างหนี้ไว้ 100 ล้านบาท แต่คุณพิธานั้นสามารถปลดหนี้ ได้ภายในแค่ 3 ปีเท่านั้นเองนะครับ นี่คือคุณพิธาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมดังนั้นหากได้เป็นรัฐบาลต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างแน่นอน สรุปคือโอกาสที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลนั้น 60% ชัวร์ป๊าด เป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้ ดวงพยากรณ์ดวงพรรคการเมืองนะครับ อาจารย์ได้นำ มาเฉพาะพรรคตัวเต็งที่มีลุ้นมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับหาก FC ต้องการให้ทาย ดวงพรรคการเมืองไหนนะครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับและอาจารย์จะทยอยพยากรณ์ให้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ